ก็เพิ่งตื่นเหรอคะ
อืม
หนูนอนในรถ ยี่สิบจากกิโลนี่ คนละสิบสี่อ่ะ ยี่แปด สวัสดีค่ะ ไปหาพ่อไปหาพ่อด้วย
อืม
บออันเมื่อกี้ยางไปอันงวกหัวขึ้นสองคนไหม ยายแหนมเนือง ไปดูชี้ อุ๊ย
อ้ายข้อยมักเมียเจ้าพะนะ
เอา
ผู้ใดนี่วีรชน
พ่อไปไหนมาพ่อไปลอยกระทงเหรอ แม่ไม่ได้ลอยกระทงเลยอ่ะ ลอยลอยเหมือนแม่ไหม ลอยด้วยเหรออ๋อ
เอาจั่งใดจั่งอิ่มเนาะบัด
น่ะ แม่บอกไม่คือ อิ่มอิ่มกินเอง
มาแล้วแก้มเริ่มอาทิตย์ มาพ่อกอดหน่อยสิ
ทิศ แม่กอดพ่อให้พ่อกอดหน่อยค่ะ
ทำ
นะ วันซืน เพิ่งตื่นค่ะสวัสดี หนูเอาอะไรคะ หนูบอกโอ้เดียว
แก้มปล่อยลอย
มาแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนเนาะ
เขาเยี่ยวเขาเดินไปบอกยายบอกว่าเขาเยี่ยว
อืม ล่าสุด ชุดว่ายน้ำ
วันนี้เราจะลอยกระทงที่สระเรานะ
ลงบ้านนาอาร์ตอ๋อพี่นี้ขอบคุณค่ะ
อืม
เราไปสองที่ เราไม่ลอยเลยกระทงหมด มอขอก็ไม่ได้ลอย
เตี๋ย
ใบเตยก็ไม่ได้ลอยใส่ชุดไปไม่ได้ลอยเลย
เอาทำไม
กระทงหมด
ผู้ใดได้
สวยหลายสิงามเนาะ
ที่หนึ่ง
พ่อก็ไม่ได้นั่นแหละ
อีหล่าบ่ได้ไปประกวดนางนพมาศติ หืม
บางน้อยๆนั้นได้มั้ยล่ะแม่ เขาให้รางวัลมันบ่
น้องพลอย
บอเลยที่สาม
น้องพลอย
เตี้ย
บ่ได้ไปประกวดนางนพมาศติลูก
ที่สาม
อืม
ไปลงไปไปที่ละร้อย ได้หลายก็มันไม่ได้
ไอทิศ
ส่งดอกไม้เขาเมื่อคืน ดอกละสิบบาท
จ๋า หนูอยากเก็บของเก็บตรงไหนคะ อ๋อหนูหนูไปยกนี่หนูไปหยิบมาไปลูกตรงตรง
ไปเก็บเก็บช่วยตาเล่เหรอ
ชั้นรองเท้านะ เก็บมาเก็บพัสดุมานะลูกนะ
นะคือท่านตื่นมันผมนี่แหละหิวแต่ว่าบางหันนี่ถ้าโดนหลายเนาะมันก็ผมก็คือสิหลับ
นอนไปแล้วตัว
ผมก็หลับแล้วล่ะ
เขาก็เลยปลุกมากิน ทั้งพอ หน้าสึก
หน้าตาบ่ซื่นบ่บานซื่นบ่บานก้นบานอยู่
หนูนอนอีกไหมคะ
เนี่ยแอบแบวหลายขอแพ้วเอาโวนพลอย
เอา เอา แพ้วมาเลย
นี่ดิผักแพ้วดิ
วันอาทิตย์เราไปยกของอยู่
อืม อืม
พิมพ์ตัวมันนอนอยู่ห้อง
ตามข้าวมา ปลาเผาค่ะ
อ่าตำหุ่งร้านไหนแม่
อืม
ร้านตาน้อยยันตาน้อยซัมซุง
ผม อิ่มหลับหลับโอ้เป็นตาแซ่บมาก
ปาด
ลองชิมดู
ส้มตำ ทุกคน
คือบอโอ
ตรงนี้ครับ
คือดีแท้
อืม
เจ้าบักกอกตำปลา ต้องไปทำงานแล้วแชร์ไว้ให้ดูหน่อยนะคะได้เลย โทรหาก็ไม่รับ
เปิ้นเวิน แฟนเพิ่นผู้งามแท้นอ เจ้าผู้นวลละออ อ้ายมาพบพ้ออยากชิไล
โอ้ยังบ่ตื่น ว่าผู้นั้นห้องก็เลยลุกเลย
นอนต่อไหมลูก นอนต่อไหม
พ่อหน้าเหลืองมากเลย
เขาเหรอ เขาก็นอนหลับกันคนเดียว
แม่ก็หลับเลยครั้งเดียว แป๊บเดียวถึง โอ้ผมเป็นในหนากากสไปเดอร์แมนผม คาบนี้ว่างสอน <laughs> โอ้หลับโอ้หลับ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 แล้วโอ้หลับแล้ว
หลับเลยลูกหลับเลย อ่ะหลับเลยอ่ะ
อืมอืมเอาหลับก็นอนนอนบนหลังก่อนอ่ะ
อ่ะอ่ะ โอเคนอนได้
เอ ตบก้นเลย ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คุมนะคะ ควบคุมก็กินได้ แต่ว่าก็ ก็ต้องดูปริมาณให้มันแบบว่าพอดี ไม่ไม่ แต่ช่วงเมื่อกี้หนูกินเยอะมากเลย เพราะว่าหนู
เอาวางไว้ตรงนั้นก่อน
หนู โล่ง <laughs> อุ๊ย
แม่หนูจะไปแม่แม่
อะไรนะคะ
หนูถ่ายเป็นแม่เนี่ย
ใส่สไปเดอร์แมนอยู่ไหนเอามาให้แม่ดูหน่อย
สไปเดอร์แมน มาใส่ดู
ใส่เกือบพอพลอยมีไหมมีสไปเดอร์แมนไหม
พอมีสไปเดอร์แมนไหม
มี
มีเหรอ เอามาใส่ดูสิ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไหนดูสิ ว้าว
พ่อแล้ว
อ้าวอันนี้มันขาดแล้วอ่ะ ใครทำขาด
พี่พ่อทำพ่อ
อ๋อพี่พ่อ
พี่พ่อพ่อทำค่ะ
เอา
เอา
พ่อก็อยู่สี่โบเกียวกัน มาตูเขาเนาะพ่ออะไรพ่อไม่ได้ไปกับพวกเธอ
พ่อทำหาด พ่อทำหาด
แม่
จ๋า
พ่อทำหนึ่งอ่ะ
ใครอยู่ไหนดึงอ่ะ ไหนไหนใครมาดูสิ
โอ้เดี๋ยวแม่ซ่อมให้เดี๋ยวเอาเอาไฟแช็ก
ไหน ไหน
ติดอันนี้นิดนึงอะทำให้มันร้อนๆอะมันเป็นกาวแท่งเฉย
อ๋อมันมันมันนั่นรถเตะ
แม่นหนุด
ร้อนนอนเหรอ
ใช่
ร้อนนอนบ้านแม่แมน
ใช่ไปเดอร์แมนจริงไหมคะ
อ่าคือเข้าบ้านนอนแค่นั้นแหละมันกลางคืนจะมานอน
พ่อก็อยากนอนด้วยกัน
จะมานอนเยอะ
อ๋อ
สิ่งงวยสอง
พ่อสิรับ พ่อไปนอน พ่อจะง่วงแล้วบอกพ่อจะนอนเลย หนูพาพ่อไปนอนไปที่นอนพ่ออยู่ไหน จูงมือไปเลย
ไปปูที่นอนให้พ่อเอาสี่แล้ว
เออปะเนาะสิโอ้
ไหนที่นอนพ่ออยู่ไหน
หนอ
พ่อ
นอนห้องย่านะข้างล่างนะไป
ที่นอนหายไปไหนอ่ะ
ที่นอนพ่ออยู่ไหนไปปูที่ที่นอนให้พ่อสิ
นี่หน้าทีวีเลย
ไหนไหนโอ้ตรงนี้เหรอ
นี่ตรงนี
อ๋อ
โอ้ข้าง
้
พ่ออยู่ข้างบน
บน โอ้
โยกขึ้นไปที่เครื่องคุณ ข้างล่างอยู่ลูกข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เนี่ยพ่อนอนโซฟาก็ได้เนี่ย พ่อน้องน้องเพชรลงมาเลยเนี่ยพ่อนอนโซฟาก็ได้เนี่ยเอาหมอนมาให้พ่อหน่อย เอาหมอนไปวางไว้ตรงนั้นน่ะ
อืม ไปหยิบหมอนมานะ
ไม่มีหมอน ไม่มีหมอนแล้ว
นี่แต่ผ้าห่ม พอก็เสร็จแล้วพ่อพอ ของหวานไหม
หลายคนบอกรอ support นี่คือเดย์ แสดงว่าเป็นหัวกันนอน ปกติเป็นตื่น
นอนสิ
อืม
วันเดียวหนึ่งใช่ค่ะวันเดียว
สื่อสาร
พ่อ พ่อ อยากกินอะไร
อยากกินสาหร่ายสาหร่ายหมด
อืม ช้าลาย ช้าลาย มีอีกไหมล่ะแม่
หมดแล้วค่ะ
เฉาก๊วยไหม
แล้วจะใส่เกลือ
กินอันนี้กับพ่อดูสิ
อร่อย
อื้อหือ
อืมอร่อยไหม
มาให้นี่เย็นๆมา
อันนี้น้องพลอย
สาหร่ายย่านางเอามาให้
เอาไหม
หมดแล้ว
เอาไหม
พี่บอลกินพี่บอลกินมัมมัม
มา
<laughs>
พี่พลอยไม่กินพี่พลอยกินหม่อมๆรอหม่อมใจเกินร้อย ใจเกินร้อยช่วงนี้ก็ยังไม่มีค่ะแม่เพราะว่ามันเป็นช่วง
เดี๋ยวให้คอนเสิร์ตนี้ผ่านไปก่อน
จ้ะ
คือคอนเสิร์ตจะผ่านไปแล้ว สิ่งที่ทุกคนจะช่วยกันได้ตอนนี้ก็คือซื้อบัตรกลุ่มปิด นะครับ
แล่นมาทางนี่ล่ะรถปูนที่เจ้าเทปูนอยู่หันแล่นกลับ กลับมาเข้าทาง
แม่ปูนเฮี้ยนแหละ
ที่ที่สอง
อืม
ไม่เห็นมองได้หนาบ้านนี่แม่
น่าจะเอาเด้แน่นอนมีคนเท
มองคงพอดีเห็นปะ
ไม่นี่ล้างจากนี้เลยนี่ครั้งที่สอง
อืม
สอง โทรศัพท์มัน
พ่อกินอะไรอ่ะ
ตังหมดทุกทุกอันเลย
ให้กินผักค่ะ หนูเคี้ยวนะ แซ่บปะล่ะ
หลับมาตอนหลับ
ฮะ
หลับเดิน
อยากเดิน
อืม
อยากเดินไป
กินไหม แก้มคือใสแท้
อืม
อืม
อาบน้ำแล้วก็ขึ้นรถก็หลับเลยค่ะ
เก่งมากเลย
มาถึงบ้านก็ตื่นพอดีค่ะ
ไปหาทวดไหมไปหาทวดไหม
คือคำเขาบอกอีหลี เขาบอกว่าจะพาไปหาทวดไม่ไปจะไปหาพี่สุว่าได้เขาไปได้หลับ
อืม
หลับสบายสามหกโมงแล้ว ยายก็เลยเข้าไปคนเดียวเลยเพราะว่าหนูหลับ ก็เลยทวดเลย ทวดบอกว่าทวดเห็นตลอดแหละคนว่าไปมองไหนกันเห็นหมดละ